ดูดิ บ้านอ่ะ ดูดิ
คนใหญ่ไม่ให้ให้แต่เด็กไหม
เป็นยังไง เออ ให้แต่เด็กมันทำอะไรเนี่ยคนใหญ่
นี่เด็กก็ไปซื้อหนมหมดอย่างเงี้ย
นี่คนใหญ่อ่ะ
นี่ตัวคนใหญ่แล้วเหรอ
เออ เออ ดูดิ
นี่ก็ห้ามถูกตัวกันนะโควิดนะรู้ไหมเนี่ย
เออ ไม่เป็นไรผมไม่เป็นเป็นโควิดนะดู
ดูกันไปเนี่ย
ไม่เคยเจอสักทีเนาะ
ดูบ้านอ่ะเป็นไงออกรถผมไปรถไถนา
แต่มันมามันก็ลงเร็วไงแต่มันก็เสียหายไง
ครับครับ
หมดเลยล่ะหลัง
มันไม่ใช่ไม่เสียหาย
โน่โน่ระดับ
มันมาแป๊บเดียว
นี่
น้ำ
อะน้ำอ่ะ
นี่ล้างกันเสร็จยังเนี่ย
ระดับน้ำเพิ่งล้างเสร็จยังไม่แห้ง
เดี๋ยวอันถังน้ำมันไม่มีเลยคันหนึ่งอ่ะ
ของยังไง
ดูเอาเนี่ย ดูดูเลย
แล้วนี่จะทำยังไงเนี่ย
เดี๋ยวก่อนสวัสดีครับผมชื่ออะไร
ยังไม่ ยังไม่เรียบร้อยเอาข้างในไปก่อนข้างนอกเอาทีหลัง
ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไง
เอาซื้อเล่นหรือซื้ออะไร บอกเสมอ เราเอาซื้อเล่นหรือซื้ออะไร
ตอนนี้เราอยู่
เอาซื้อชัยคนชื่อชัย โยจันโท โยจันโท
นี่นี่ให้ดูอะไรนี่ ที่หมู่สิบสามบ้านสูบหมด
ซื้อจริงก็บัตรที่
ด้านหลัง ขี้ดินขี้โคลน
ดูเลยอะของของจริงนะไม่ของปลอม ดูเลย บ้านไหนวะ
ตรงนี้เขา
น่ะ
เออ
เข้า
ว่า
ลำบาก
น่ะไปห้อมแล้ว
ขนาดไหนก็ดูเอาเลย
เนี่ย
น้ำอ่ะเนี่ย
ป่านนี้นะ
ไม่ได้อะไรเลย
พอแล้ว
อืม
เจ๊พอแล้ว
แจกของก็
เมื่อวานนี้บอกผู้เมีย
คุยไป
ไอ้นี่
ไอ้เจ๊เมื่อวานนี้บอกผู้เมียเจ็บตื่นมาเมื่อเช้า
มีครับมี
คือคนคนที่เขาหน่วยงานทางภาครัฐที่เขาจะมาให้ตังค์อะอาจจะช้าหน่อย
ไปก็มา
อ่า ไม่เป็นไรครับ
ทำงานช้าไง
ครับ
บ้านบ้านชั้นเดียวเกือบไม่อยู่แล้ว
ช้าหน่อย เขาต้องมาสำรวจก่อนใช่ไหม
อืมตำรวจดูเลย
ทุบบ้านเลยน่ะ
ของแพ้เลยเนี่ย แต่ผมมาอยู่มาอยู่แบบว่าบ้านอยู่บ้านเพียแต่ว่ามาอยู่
บรรยากาศก็คือชาวบ้านก็จะมารอของ
เข้าบ้านให้น้อง
เฝ้าบ้านให้น้องแต่ของผมหมดเลย
คือน้ำมันมาเร็วแล้วมันก็ไปเร็วแต่ว่าความเสียหายมันก็เยอะอะค่ะ
นี่ล่ะ น้องไปอยู่กรุงเทพพังงาน
พังหมดเลยนี่ก็เพิ่งจะได้ต่อไฟใช้เมื่อบ้าน
ผมมาอยู่ ผมเลย ตามหลัง
อาบหลัง
ตามหลัง